วันนี้เราจะออกเดินทางจากสเตเกิลแบก ไปที่ ยอดเขาจุงเฟราก่อน ไปเที่ยวถ่ายรูปนะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปเซอร์แมทกัน ระยะทางจากบ้านมาที่กรินเดลวัลด์ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโล
วันนี้เราอยู่กันที่ จุงฟราว นี่วันนี้พามานั่งกระเช้าแล้ว เราจะขึ้นไปดู ยอดเขาจุงฟราวกัน เอาตรงไหนดีคะตรงนี้ดีกว่านะ โอเค ในกระเช้านี้จุคนได้ประมาณยี่สิบคนแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่เริ่มเลย เดี๋ยวพาไปดูวิว ให้ดูวิว ภายในกระเช้า กำลังขึ้นแล้ว โดยรอบๆก็จะเป็นแบบ ข้างหน้านู้น อันนี้คือวิวที่อยู่บน กระเช้า ไปจุงเฟรา สวยอีกแล้ว สวยทุกวันสวยเปลืองมาก แวะออกมาดู ยอดไอเกอร์เกลเชอร์ สองพันสามร้อย เมตรเหนือน้ำทะเล กำลังสวยเลย วันนี้คนน้อยมากเลย ดีดี ว้าว อากาศดีมากเลย เย็นๆ เพราะมันอยู่บนยอดเขา สุดๆเลย นี่ตอนนี้เราออกมา รอรถไฟเบอร์สองเพื่อจะ ขึ้นจุงเฟรานะ โอ้ ให้ดูตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนชุดเป็นครึ่งหนาวดีกว่า
พอแล้วหยุดได้แล้ว
อ่ะรอตรงนี้ รถยังไม่มา
และนี่ก็คือรถไฟแดงที่เราจะนั่งขึ้นยอดเขาจุงเฟรากัน ระหว่างทางเขาจะแวะให้เราลงไปถ่ายรูปกับธารน้ำแข็ง
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ดู Discovery Tour ในจุงฟราว ยุงฟราวยอกนะ นี่ อันนี้เป็นโรงหนัง สามร้อยหกสิบ องศา แวะดูกับเขาซะหน่อย ว้าว เจ๋ง Alpine Sensation โอ้ มันมีอะไรในนี้
ทางนี้ถูกไหมอ่ะ
ป่ะ
ถูกปะ
Discovery Tour ออกแค่นี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเข้าไปเดินดูก่อน
อ๋อไม่เดินเหรอ
เลอ นี่ไง
ถูกไหม
คิดว่าถูกแต่เดี๋ยวออกไปไปเดิน เดินน่าจะเร็วกว่า อ๋ออุปกรณ์ โอ้ อันนี้ก็แสดงให้เห็น อุปกรณ์ขุดเจาะในสมัยอดีต โอ้ ตรงนี้เราเข้ามาเดิน ไอซ์พาเลสกัน เหมือนเป็นอีกูเลยไอ ห้องน้ำแข็ง โอ้โห จะบอกว่าตอนนี้หนาวมากเลย ใส่ ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งฮู้ด แต่ก็ดีนะ feeling good ตรงนี้เป็นอุโมงค์น้ำแข็งเดินไปเรื่อยๆเลย ลื่นนิดหน่อย แต่ก็ทำดีอยู่ ข้างๆนี่คือน้ำแข็งอะ แปะแปะ เอาน้ำแข็งจริงฮะ น้ำแข็ง นี่มันมีรูอะไรไม่รู้อะ ถ้าจะถ่ายรูปสวยดี เราออกมาอยู่ที่จุดเอ่อ ไอซ์พลาโต้แล้วนะคะที่ เขานิยมมาถ่ายรูปกับธงสวิตกันโอ้โหแล้วก็ดูกันเลย วันนี้หมอกลงเยอะมาก แถมคิวยาวอีกต่างหาก นี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ดูไป ไปต่อคิวถ่ายรูป ใช่ ไม่ใช่มั้งนี่เกาะอยู่ นู่นนู่นนู่นคิวอยู่นะ น่าจะเอาไม้เทรลมานะ เราเอาไม้เทรลมาอยู่นะ อยู่ในรถ อืม ลื่นกันมันเลยฮะ โอ้วันนี้หมอกขึ้นหมอกลงอ่ะมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้จ้ะที่เป็นธงสวิต เอ๊ะข่าวร้ายวันนี้ก็คือ เขาชักธงลงเก็บธงหมดแล้วจ้ะไม่ให้เราถ่ายรูปข้างนอกนี่นี่ชมหน้าคนคนเก็บธง ดูดูดูแล้วตอนนี้ก็โกลาหลกันใหญ่ โกลาหลกลับบ้าน นะ เรา งั้นวันนี้จุงเฟราเราก็ได้เห็นเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยว งั้นเราก็ได้ไปเที่ยว ที่ อะไรอะเซอร์แมทยาวๆ ไป โอ้น้อง สงสัยน้องต้องมาซ่อม
เราเลยเอาคลิป ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราไปตอนประมาณเดือนมิถุนามาลง สำหรับเอาไว้ ให้เห็นวิวว่า ตอนที่ฟ้าเปิดอะจะเป็นแบบนี้ก็คือจะเห็นหิมะขาวแล้วก็ฟ้าเป็นสีฟ้าฉ่ำเลย แล้วก็คนก็จะมาต่อแถวตรงนี้เพื่อจะถ่ายรูปกระทงกัน มองไปข้างนอกก็คือแบบ สวยมากเลยอะมีแต่ยอดเขาไกลๆ
ตอนนี้ก็อยู่บน ยอด จุงเฟรา อันนี้นะเขาก็เตรียม ถ่ายรูปกับธงใหญ่เลย ข้างหลังนั้นก็เป็นหูยอดเขาเยอะๆสูงๆเพียบเลย I'm sorry ตรงนี้เขาก็ถ่ายรูปกันใหญ่ ว้าว เยอะมากเลย
ว้าว ถ่ายรูปกับธงต้องรอประมาณเกือบชั่วโมงนะ ถึงจะได้ช็อตนี้ แต่ก็คุ้ม แล้ววันนี้เราก็จะพาลงจากยอดเขาจุงเฟราด้วยกระเช้า พาดูบรรยากาศ ระหว่างทาง หลังจากที่หมอกลง ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนแล้วด้วย ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบ อันนี้คือมองลงไปข้างล่าง สูงมากเลย แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อจาก กรีนวอล ขับไปวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โล ก็จะผ่านอุโมงค์ลอชแบก แล้วเราก็จะไปจอดรถที่เมืองทาช ก่อนที่จะนั่งรถไฟต่อไปที่เซอร์แมท เส้นทางพิเศษของเราจะผ่านอุโมงค์ลอชแบก ก็คือเป็นอุโมงค์ที่เจาะผ่านภูเขา แล้วก็เราต้องเอารถเนี่ยขับขึ้นรถไฟ แล้วรถไฟก็จะวิ่งเข้าไปในอุโมงค์นะ
วันนี้จะพาลองเข้าอุโมงค์ลอชเบิร์ก ที่นี่ก็อ่าน
แบก
Lötschberg Tunnel ก็เป็นการเอารถขึ้นรถไฟ แล้วเขาก็จะวิ่งผ่านอุโมงค์ ซึ่งวิธีเนี้ยก็คือประหยัดเวลาไปได้แบบเยอะอะ ใช้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นเส้นทางลัดตัดผ่านภูเขาไปเลยอย่างนี้ แล้วก็ค่าผ่านทาง ยี่สิบห้าฟรัง ยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดวะ <laughs> เออประมาณนี้แหละ ซึ่งก็ก็โหดเอาเรื่องนะ แต่ก็คือก็แค่ขับรถขึ้นไปบนรถไฟแค่นี้ แล้วก็รอ แล้วเดี๋ยวรถไฟก็พาเราไปถึงอีกอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือเส้นที่เราจะเข้า
ระวังซ้าย
เราจะไปทาชวันนี้นะคะทาชก็คือเป็นเมือง
ระวังซ้าย
เมืองที่เราจะไปจอดรถไว้แล้วก็จะเข้าเซอร์แมท อืมอันนี้ก็คือบรรยากาศในการต่อคิว เข้ารถเข้ารถไฟกัน ก่อนหน้านี้แบบ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคานะ เดี๋ยวนะเอาเอาดู
ยี่สิบเจ็ดป่ะ
ยี่สิบเจ็ดแล้วไปจำยี่สิบห้าใจ
เอ้ยขวาขวาขวาหน่อยอืม
ยี่สิบเจ็ดยูโร เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดฟรังนะจ๊ะที่ที่จะเข้าอุโมงค์นี้
นี่ไงทางเข้าทางเข้า
เออไม่ใช่ เออเนี่ยแหละ ก็คือเป็นเขาบอกเป็นรถไฟ เอาเข้าไปจอดปุ๊บก็อยู่นิ่งๆ แล้วก็เดี๋ยวรถไฟพาเราไปเอง เออ ตลกดี <laughs> อ่ะเข้าแล้ววิ่งเข้ามาแล้วนะ Lötschberg Tunnel แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าให้ดับรถหรือเปล่านะ
ดูป้ายประกาศข้างทางนี้มันเขียนอะไรบ้าง อ๋อ ให้ใส่ P ไว้ เท่าที่เห็นนะ แต่จริงๆก็น่าจะต้องดับรถแหละเราว่า อืม อันนี้ก็คือ บรรยากาศตอนจอดรออยู่ที่รถไฟ อุโมงค์รถแบก เขาก็อยู่กันถึงนู้นเลย ข้างหลังเป็นนี้ โอ้คนเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ฝนตกด้วยแหละ เลื่อนแล้วตอนนี้ รถไฟ ที่บรรทุกรถเต็มไปหมด ไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก ข้างหน้าเป็นรถตู้ อ๋อเนี่ยมันเลื่อนผ่านข้างๆด้วย ก็นั่งฟังเพลงชิวๆไปในรถนะ เข้าอุโมงค์แล้ว มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เห็นในในรถ วิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืมใช้ได้ สนุกดี เหมือนเข้าอุโมงค์แบบในสวนสนุกเลย
ผ่านอุโมงค์มาสักพักเราก็ต้องขับรถมาให้ถึงเมืองทาช แล้วเราก็จะจอดรถที่นี่ จากเมืองทาชเราก็จะนั่งรถไฟ ใช้เวลาแค่ สิบ นาที ระยะทางแค่ประมาณ ห้า กิโลก็ถึงเซอร์แมท ระหว่างทางเราก็จะได้เจอวิวสวยๆ ต้นไม้ภูเขาแล้วก็แม่น้ำ และนี่ก็คือเมืองเซอร์แมท ที่นี่นะเขาจะไม่ให้รถยนต์เข้าเลย จะใช้ได้แต่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แล้วเราก็จะนั่งแท็กซี่หน้าตาแบบนี้ไปที่พักของเราคืนนี้
บน อุ้ย ถนนเส้นนี้เลยแหละ บนแท็กซี่ที่จะไป ไปบ้านของคอนสแตนเซ่นะคะก็อ่านคอนสแตนเซ่หรือเซอร์ คอนสแตนเซอร์ โอบิทูโอ โอบิทุฟรา
คราวที่แล้วเราพักโรงแรมไหนนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยแถวแถวนี้
อันไหนนะ อันนี้เหรอ
นี่อันนี้เอ๊ะเลยอันนี้ไป
โอ้คราวที่แล้วเราเดินเอา
นี่อันนี้เลย
เรามาถ่ายรูปตรงเนี้ยดอกเจอรี่
ใช่ อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
เออ
ใช
แบบนี้
่
อืมใช่ ตรงนู้นก็จะเป็นเลียบแม่น้ำ มีร้านอาหารไทยด้วย
เรียกแท็กซี่ดีแล้วแหละไกลมาก
เออ ยี่สิบสอง มาถึงแล้วเซอร์แมท นี่ เราก็มาอยู่บ้านของ คอนสแตนเซอร์ เราเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ไปอาศัยบ้านเขาแล้วเราก็จะไป เที่ยวดูวิวนู่นนี่นั่น สรุป ได้เห็นไหมเนี่ยมัตเทอร์ฮอร์น อันนี้ใช่ไหม นี่อูบรีดู นี่คือบ้านนะฮะ โอเค นี่ อันนี้ห้องเรานะ ใน Airbnb บ้านของ คอนสแตนเซ่กับโซอี้ นี่มีช่อง ให้ดูวิวด้านบนด้วย ว้าว แล้วก็ตรงนี้ ยังไม่เห็น โดยรวมก็จะมีอันนี้กับอันนี้ เตียง เล็กๆ น่ารักมาก จากในห้องก็มี ข้างบนนี้ มีช่องสะ ช่องแสง แล้วก็มีกระได <laughs> ดู กินข้าวน่ารัก อืม ก็มีคนอยู่ด้วยนะ อืม แล้วตรงนี้ก็เห็นวิวมัตเตอร์ฮอร์นด้วย ว้าว เนี่ยสวยดีชอบมากเลย หลังจากเดินทางมาทั้งวัน เราก็จะไปพักผ่อนก่อน แล้วคลิปนี้เราก็จะลาไปด้วยภาพวิวมัตเตอร์ฮอร์นสวยๆ จากห้องรับแขกของที่พักของเรา